ครับคิดถึงโจโจ้มากฮักโจโจ้หลายหลาย
กินไม่ใช่แล้วนะ
เหรอครับโจโจ้กินข้าวแล้วเหรอคร
กินข้าวแล้วครับ
ับ อืมวันนี้โจโจ้ไปกินไก่มาเหรอครับ
กินไก่มันนะครับ
มีเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอครับ
กินไก่ช่วยครับ
อืมกินไอติมไหมครับ
เย็นดีไหมครับ
ครับโจโจ้ไปกินไก่กับใครคร
ครับ กินัไก่กับคอยครับ
บ อืมมีใครกินบ้างครับ
ไปกินครับ
เดี๋ยวให้มาดูก่อนไม่รู้
มัมมี่กินไหม
กิน
อ่าปุ๋ยยี่กินไหม
จ้า จ้าจ้าให้มาดูก่อน
กิน
ป๊าป๊ากินไหม
เอาของคุณย่าเอา
กิน
เออ daddy ล่ะ
เอาของคุณย่าเอาอยู่
ที่กิน
มาม่าล่ะ
จ้า
มันที่มาม่ากิน
จ้า
เจ้าเจ้าล่ะ
อุ้ยสอง ย่าไปตัดลายถามก่อนที่ผ้าหน้ากว้างเม็ดครึ่งเอ้ยสองเอ้ยกว้างเม็ดครึ่งนะ
ไปแล้ว
ตบยุงตบยุง
ตบยุง
นึกว่าอะไร
แขนยาวเหลือเหลือย่าตัวเล็ก
ฮัลโหล
อืม
ผ้าหน้ากว้างเม็ดแปดสิบก็พอ
ฮัลโหลเจ้าเจ้าอยากไปสกลไหมคร
ผ้าหน้ากว้าง
เราไป
ับ
กว้างเม็ดครึ่งนู้นน่ะ
ตะโกนครับ
ไปสกลไปหาใครครับ
มามาตัดยังเหลือเลย
ไปหาใครครับ
ใครอยู่สกลนครครับ
พอพอพอสองหลาพอเม็ดแปดสิบ
มีคนนครครับ
มันไม่ใช่ผ้าหน้าสี่ห้านิ้ว
ทวดอะไรนะ
จะอะไรนะ
นาบิยีขอตะกร้าผ้าอีกอันหนึ่งหน่อย
ทวดสูตรหรือเปล่า
จะซื้อมา
เออทวดสูตรอยู่สกลนคร
อืมคุณนคร
หมาไม่ได้
อืม ครับ
บ๊าย
เย้
บาย
อืม
กูถับตกแล้ว.